สวัสดีค่ะนะ สวัสดีค่ะ ทำยังไงนะคะ ให้ลูกค้านะคะ มาซื้อเราโดยที่เราไม่ต้องง้อลูกค้า ก็มีมีอาชีพออนไลน์นี่แหละค่ะ ที่เราเคยทำมาได้เนาะพี่จะมาให้เคล็ดลับกับทุกคนนะ เอ้ยนะ เราเป็นคนหนึ่งที่แบบอยากจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องความรักมากเลย แต่เอาหัวข้อนี้ไปก่อนนะ อ่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะ อืม วันนี้ เราไม่ว่าเราจะขายอะไรก็ช่างนะ เราไม่อยากจะแบบ เอาแต่แบบต้องมูลูกมูนู่นมูนี่สารพัดเลย หรือแม้กระทั่ง เราไม่อยากง้อลูกค้าซื้อแล้วเคยเป็นไปกราบลูกค้าไปไหว้ลูกค้า ช่วยหนูซื้อหน่อยนะอะไรประมาณนี้เนาะลูกค้าก็ ช่วยอุดหนุนหน่อยลูกค้าก็ไม่อุดหนุนอะไรประมาณนี้เรียกลูกค้าเข้าร้านลูกค้าก็ไม่เข้าร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะทำยังไงให้เขาง้อเราให้เขาซื้อเราให้เขาซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำเดี๋ยวพี่ให้ความรู้จากประสบการณ์ตัวเองนะคะ ทุกคน อันดับแรกเลยอะ เราต้องออกมาสร้างตัวตนค่ะ เราต้องออกมาสร้างตัวตนทุกแพลตฟอร์มหรือการให้ความรู้ก่อนการทำธุรกิจเนี่ยใหม่ๆมันก็ยังไม่ได้ตังค์หรอกทุกคนแต่เราทำด้วยความสุขค่ะเหมือนทำ YouTube นี่แหละออกมาให้ความรู้ต่างๆให้ความรู้ไปก็ปิดการขายด้วยแต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ย ถ้าเรายิ่งไม่อยากได้ของเขาอ่ะเขายิ่งจะเป็นคนที่ยอมโอนเงินให้เราง่ายๆค่ะนะลองลุกขึ้นมาสร้างตัวตนดูค่ะจะทำให้ลูกค้าเนี่ย มีความสุขกับการที่ได้ติดตามเรา บางทีหรือเราให้ความรู้ไปก็จะมีนะอืม บางทีบางคนอาจจะมีพูดบ้างแหละว่าเออนะให้ความรู้ก็ให้ความรู้อย่ามาขายของอะไรแบบนี้เคยเจอเหมือนกันเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราจะให้ความรู้ก็ให้ความรู้นะแต่โมเมนต์ที่คนที่เขาเป็นแม่ค้าออนไลน์เขาก็ต้องขายเหมือนกันก็มีเหมือนกันค่ะ คนที่มาเรียนรู้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะเราอย่าไปคาดหวังค่ะว่าแต่ตัวเราเองเนี่ยจะไม่คาดหวังเลยว่า เออคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรประมาณเนี้ยให้ความรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่เราไม่คาดหวังว่าเฮ้ย ทำไปสี่คลิปห้าคลิปแล้วทำไมไม่มีใครมาสั่งซื้อเราวะ อ่ะแต่เราจงให้เขามากพอเชื่อพี่เถอะวันหนึ่งเขาจะทักมาสั่งเราแน่นอนค่ะ เราขายสินค้าอะไรให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นตัวอย่างเช่น คุณขายผักผลไม้ใช่ไหมคุณ ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับผลไม้ที่คุณเลือกมาขายทำไมคุณถึงชอบขายผลไม้เหล่านี้ คุณชอบกินเองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะจริงๆแล้วการที่เราจะขายอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องเป็นเกิดจากที่เจ้าของอ่ะเป็นคนชอบกินนะคะพี่นิดว่าอย่างนั้นนะหรือชอบใช้อะไรประมาณเนี้ยเหมือนเราเนี่ยที่เราขายของออนไลน์มาคือเราทั้งกินทั้งใช้เราก็เลยขายโดยที่เราไม่ได้หวังแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวเราเรารักตัวเองเรารักที่จะดูแลตัวเองอ่ะ เราก็เลยเราก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องขายอ่ะเพราะว่าเราใช้แล้วอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเราทำอะไรที่ รอแต่หวังผลประโยชน์อ่ะมันจะทำให้เราไม่มีความสุข อะไรวะ นะ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย โหลืมดู ดูเวลาเลยเฮ้ย ทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่ไปซื้อเขาเลยเอาไปไปหาซื้อข้าวก่อนนะคะนะก็สามนาทีแล้วเนาะทุกคน ทำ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 คอนเทนต์ เราเรียนแล้วก็ทำเวลาไปเรียนเราก็เอาประสบการณ์ของตัวเราเองนี่แหละมาแบ่งปันช่วยคนเนาะทุกคน เราก็ทำทุกวันทำทุกวันสม่ำเสมอแค่นี้วันหนึ่งทำให้เราไม่ต้องง้อลูกค้าอีกแล้วค่ะจะทำให้เรามียอดขายที่แบบปังปังปังนะคะแล้วก็รายได้ก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาเราแน่นอนค่ะนะหนึ่งมีความสุขสองนะคิดบวกสามลงมือทำสม่ำเสมอโดยที่เราไม่คาดหวังอะไรกับลูกค้าเลยค่ะกับ คนที่เขาจะมาซื้อเราเรามีหน้าที่ให้ความรู้ค่ะ เกี่ยวกับสินค้าของเรา เกี่ยวกับการขาย ขายยังไงให้ขายดีขายยังไงให้ขายปังใช้ยังไงผิวพรรณถึงจะดีขึ้นถ้าขายสกินแคร์ ถ้าสมมติคุณ ขายรถใช่ไหม อ่ะ ใช้รถคันนี้แล้วมันดียังไงไม่ว่าจะเป็นมอไซค์ไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์รถเก๋งหรืออะไรก็ช่าง เราต้องให้รายละเอียดสำหรับเหมือนตัวเราเนี่ยขายสกินแคร์เราก็ต้องให้ความรู้เกี่ยวกับสกินแคร์เราขายดีท็อกเนี่ยเราก็ต้องให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลตัวเองทำยังไงถึงจะผอมอะไรประมาณนี้เนาะอ่านี่แหละไม่ได้ยากเลยเนาะทุกคน แค่นี้ทำสม่ำเสมอวันหนึ่งเราก็จะขายได้ขายปังเองค่ะมีก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ได้มาเจอกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน่อยนะในช่อง YouTube เนาะไปละจ้าบ๊ายบาย แฟนพี่ไปออกไปซื้อกับข้าวแล้วมั้ง